สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดงานวันเกิดคุณแม่พบผู้ร่วมงานติดโควิด สิบเก้า หลายรายเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม หกสิบห้า ที่ผ่านมาคุณแม่ภนิดาศิรยุทธโยธินคุณแม่ของดาราสาวแตงโมนิดาได้จัดงานวันคล้ายวันเกิดอายุ หกสิบแปด ปีโดยผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีแตงโมเช่นนายตนุภัทรเลิศทวีวิทย์หรือไฮโซปอ นายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิรต์นายมงคลกิตสุขสินธารานนท์หรือสสเต้นายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายเดชาและอัยการเข้าร่วมอวยพรแม่แตงโมและถือเป็นการเลี้ยงขอบคุณสื่อมวลชนที่ติดตามคดีของลูกสาวตลอด สี่ เดือนด้วยล่าสุดสสเต้ได้โพสต์มีผู้ที่เข้าร่วมงานวันเกิดคุณแม่ของแตงโมติดโควิด สิบเก้า แล้วอย่างน้อยสองรายคือที่ปรึกษาและรองหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลส่วนสสเต้ยังรอดโดยได้ระบุข้อความว่าแจ้งข่าวด่วนคุณนายนาชีวานันท์ที่ปรึกษาพรรคไทยศรีวิไลและนางสาวภัคอรจันทรคณารองหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลติดโควิด สิบเก้า น่าจะมาจากการไปร่วมงานวันเกิดคุณภนิดาศิรยุทธโยธินหรือแม่แตงโมเมื่อค่ำวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลเช็คเมื่อ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกวันยังไม่ติดนอกจากนี้สสเต้ยังแจ้งว่าขณะนี้มีสื่อมวลชนที่เข้าร่วมงานดังกล่าวมีอาการแล้วอย่างน้อยสามรายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ